สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่เมื่อเกิดอีหยังวะห้าเหตุผลที่ทำให้มาร์ซิยาลฟอร์มสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลง หนึ่งในนักเตะที่สาวกเรดอาร์มี่ตั้งความหวังเอาไว้สูงมากๆนั่นก็คืออองตอนี่มาร์ซิยาลกองหน้าชาวฝรั่งเศสที่ดูเหมือนว่ามีศักยภาพครบครันที่จะช่วยแบกความหวังในการยิงประตูกับทีมแต่ยิ่งนานวันเข้าทำไมนักเตะรายนี้ถึงได้ทำผลงานสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงนะครับซึ่งแน่นอนว่าทุกอย่างย่อมมีเหตุและผลของมันนะครับโอ้ยบักปอบคือฟอร์มร่วงแท้นอ หัวหอกชาวฝรั่งเศสนะครับมีฟอร์มที่ขึ้นขึ้นลงลงมาตั้งแต่ย้ายจากโมนาโกมาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อปี สองพันสิบห้า แต่ผลงานของนักเตะที่โดดเด่นสุดๆในช่วงที่โอเลกุนนาร์โซชาเข้ามากุมบังเหียนโดยเฉพาะเมื่อซีซั่น สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ เขาเคยซัดไปถึง ยี่สิบสาม ประตูในทุกรายการด้วยฟอร์มแบบนั้นนะครับทำให้โอเลกุนนาร์โซชาตัดสินใจไม่ผิดที่ขายโรเมลู ลูกากูไปให้กับทางอินเตอร์มิลานแต่ดูว่าทุกอย่างกลับตาลปัตรนะครับหน้ามือกลายเป็นหลังตีนในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ผลงานของหนูหมากมาซิยาวต่ำเตี้ยเรียดินสุดๆโดยเขายิงได้เป็นแค่เจ็ดหน่วยเท่านั้นนะครับโอ้คือยิงหน่อยเถอะวะ โดยความจริงแล้วมาซิยาวก็ถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีศักยภาพสูงมากแต่ดูเหมือนว่าบางอย่างเล่นผิดพลาดสำหรับตัวเขาจึงทำให้ฟอร์มในช่วงที่ผ่านมามันน่าผิดหวังอย่างมาก แล้วอะไรคือเหตุผลที่ผิดพลาดที่เกิดขึ้นกับดาวยิงเลือดเฟรนช์แมนล่ะครับงานนี้ต้องมาวิเคราะห์กันหน่อยนะครับโอ้ยบอกปอบถัง ประเด็นที่หนึ่งแบ็ครับความกดดันมหาศาลต้องยอมรับนะครับว่ามาร์ซิยาลไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่สุดยอดเหมือนซีซั่นที่ผ่านมาเขาเคยพลาดโอกาสการยิงประตูสำคัญในแมตช์ที่แพ้เซบีย่าในรอบรองชนะเลิศในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกซึ่งถือว่านั่นเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในเกมนั้นเลยทีเดียวสำหรับฤดูกาลปัจจุบันมาร์ซิยาลโชว์ฟอร์มได้อย่างเยี่ยมยอดกว่าเดิมและยิงประตูไม่ได้เลยจนกระทั่งเดือนธันวาคม โดยหลายคนวิเคราะห์ว่าปัจจัยที่ทำให้นักเตะเล่นไม่ออกก็มาจากการพักฟื้นร่างกายไม่เพียงพอในช่วงซัมเมอร์ซึ่งส่งผลให้ความอ่อนล้าทั้งร่างกายและจิตใจ ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาดหวังในตัวนักเตะเอาไว้สูงเหมือนเดิมแต่มาร์ซิยาลก็มักจะมีฟอร์มไม่คงเส้นคงวามาโดยตลอดส่งผลให้เขาต้องแบกรับความกดดันในการรักษาฟอร์มการเล่นตั้งแต่เปิดซีซั่นจนถึงณตอนนี้ นักเตะบางคนของปีศาจแดงไม่ว่าจะเป็นเวนรูนี่หรือรุดฟันนิตลอยแม้จะต้องแบกรับความกดดันแต่พวกเขาก็ยังคงยิงประตูกับทีมได้อย่างต่อเนื่องซึ่งสวนทางกับหนูหมากที่ฟอร์มหลุดทะเลเมื่อต้องตกอยู่ภายใต้แรงกดดันนี้นะครับโอ้ยเรียกเลยว่าประสบการณ์มันมีเลยบอกบาบ สอง ไม่สามารถรับมือกับการแข่งขันภายในทีม การที่มาร์ซิยาลฟอร์มย่ำแย่ส่งผลให้เขาต้องหลุดจากตัวจริงและนั่นก็คือการเปิดโอกาสให้กับกองหน้าคนอื่นอย่างเอนิสันคาวานี่หัวหอกมาประสบการณ์ทีมชาติอุรุกวัยที่ได้สอดแทรกขึ้นไปเล่นแทนคาวานี่สร้างผลงานในด้านประทับใจสมกับเป็นหน้าเป้าที่แฟนบอลปีศาจแดงอยากเห็นมานานแล้วโดยเฉพาะการเคลื่อนที่หาตำแหน่งการยิงประตูในกรอบเขตโทษที่เห็นได้ชัดเจนมันเหนือกว่ามาร์กซิยาลซึ่งไม่ค่อยวิ่งหาพื้นที่นะฮะและขาดสัญชาตญาณเพชฌฆาต จริงๆแล้วการแย่งตำแหน่งตัวจริงภายในทีมก็ถือเป็นสิ่งที่ท้าทายและช่วยพัฒนาศักยภาพของนักเตะได้เป็นอย่างดียกตัวอย่างเช่นลุคชอที่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้จนยึดตำแหน่งแบ็กซ้ายถาวรนับตั้งแต่ต้นสังกัดดึงอเล็กซ์เตลิสมาร่วมทีม แต่สวนทางกับมาร์ซิยาลที่น่าจะได้ประโยชน์จากการพัฒนาศักยภาพแต่เจ้าตัวกลับไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นแรงกระตุ้นอะไรเลยเพราะนับตั้งแต่ที่คาวานี่ย้ายมาร่วมทีมผลงานของหัวหอกเลือดเฟรนช์ก็ย่ำแย่ ลงอย่างต่อเนื่องทั้งพลาดโอกาสสำคัญๆง่ายๆแถมยังไม่ค่อยยิงประตูอีกด้วยลองคิดดูนะฮะขนาดคาวานี่มีปัญหาการบาดเจ็บต่อเนื่องแต่มาร์ซิยาลยังไม่สามารถฉกฉวยโอกาสเพื่อทำให้โซชาไว้เนื้อเชื่อใจได้เลยครับโอ้โห สาม ขาดคนช่วยเปิดบอลสวยๆให้ทำประตูฟอร์มแย่ของมาร์ซิยาลก็ไม่ได้เกิดจากตัวเขาเพียงคนเดียวเท่านั้นเพราะในฐานะกองหน้าบางครั้งก็ต้องการเพื่อนร่วมทีมที่สร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูให้กับเขาเช่นเดียวกันซึ่งสิ่งนี้นักเตะไม่ค่อยได้รับในฤดูกาลนี้เลย ปีศาจแดงมีนักเตะในตำแหน่งปีกที่มีคุณภาพชั้นยอดในการเปิดบอลจากริมเส้นเข้าไปบริเวณกรอบเขตโทษยกเว้นบรูโน่ เฟอร์นันด์สจอมทัพทีมชาติโปรตุเกสส่วนผู้เล่นที่เหลืออยู่ดูเหมือนจะไม่ค่อยสร้างสรรค์โอกาสให้กับเขามากนัก อย่างไรก็ตามการที่จะโยนความผิดให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดก็ไม่ใช่บางครั้งมาร์ซิยาลก็ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เนื่องจากการเคลื่อนที่ในกรอบเขตโทษของเขาถือว่าแย่มากๆและทำให้กองหลังคู่แข่งสามารถป้องกันได้อย่างสบายๆการหาพื้นที่ในกรอบเขตโทษก็ไม่ค่อยดีนักมาร์ซิยาลทำให้เพื่อนร่วมทีมมีข้อจำกัดในการส่งบอลและสุดท้ายเขาก็ต้องเลือกเปิดบอลให้กับคนอื่นแทนนะฮะโอ้โหน่าสีโตนอีหลี สี่ กุนซือและสตาฟโค้ช เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาโอเล กุนนาร์ โซชาผู้จัดการทีมชาวนอร์เวย์ได้รับการยกย่องสรรเสริญจากหลายๆฝ่ายในการช่วยให้มาร์ซิยาลให้ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องและสามารถเติมเต็มศักยภาพของเขาได้อย่างเต็มที่อย่างไรก็ตามหากมองถึงความยุติธรรมเมื่อมีคำสรรเสริญแล้วก็ต้องมีเสียงคำวิจารณ์ด้วยเช่นเดียวกันเพราะกุนซือและทีมงานสตาฟโค้ชจะต้องร่วมกันแบกความรับผิดชอบที่ทำให้ฟอร์มของมาร์ซิยาลถดถอยลงคลองในซีซั่นนี้นะฮะ ทำไมเขาถึงสูญเสียความมั่นใจในการยิงประตูแล้วมีเหตุผลอะไรทำไมพวกเขาไม่สามารถกระตุ้นนักเตะให้รักษาฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวาตลอด เก้าสิบ นาทีในแต่ละเกมได้แท็กติกและแนวทางการเล่นไม่เหมาะสมกับจุดแข็งของมาร์ซิยาลหรือเปล่านี่เป็นเพียงแค่บางคำถามที่ผู้จัดการทีมกับสตาฟโค้ชต้องตอบให้ได้แน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้แหละมีเพียงแค่กุนซือและทีมงานสตาฟโค้ชของเขาเท่านั้นที่สามารถทำได้ลองดูสิว่าซีซั่นนี้มาร์ซิยาลโชว์ฟอร์มที่ดีมากแค่ไหนฉะนั้นการที่ผลงานของนักเตะร่วงกาวรูดแบบนี้ทีมงานทุกคนต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ห้า ไม่เหมาะกับหน้าเป้า สำหรับประเด็นนี้น่าจะทำให้ทุกคนมองเห็นภาพที่ชัดเจนที่สุดเนื่องจากหากมองถึงความเป็นจริงแล้วมาร์ซิยาลก็ไม่มีธรรมชาติที่เกิดมาเป็นหน้าเป้าเลยดังนั้นศักยภาพของเขาก็ไม่ได้ถือว่าอยู่ในระดับหัวหอกชั้นยอดของพรีเมียร์ลีกแม้ว่ามาร์ซิยาลจะซัดไป สิบเจ็ด ประตูในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาซึ่งถือเป็นฟอร์มทันทำประตูที่ดีที่สุดในอาชีพของเขาแต่โจชัวคิงก็ยิงได้ถึง สิบหก ประตูตอนที่เล่นในลีกสูงสุดทั้งๆที่เล่นให้กับทีมเล็กอย่างบอร์นมัธ ฉะนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับมาร์ซิยาลหรอครับ หนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้ผลงานของมาร์ซิยาลไม่เปรี้ยงปร้างอย่างที่ทุกคนคิดเอาไว้นั่นก็คือเขาไม่ใช่หน้าเป้าธรรมชาติซึ่งสิ่งนี้หลายๆคนคงรู้สึกกังวลมาโดยตลอดและฟอร์มการเล่นในการปัจจุบัน เป็นเครื่องยืนยันนะครับว่าทุกๆคนคิดถูกต้องแล้วโดยเฉพาะเมื่อนำมาเปรียบเทียบกับสิ่งที่เออร์ลิง บอสฮาแลนด์ได้ทำให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เรสติวิลมักจะมีข่าวพัวพันกับฮาแลนด์อยู่เสมอแต่การเซ็นสัญญากับเขาก็ค่อนข้างยากลำบากกระนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าแมนยูไนเต็ดจะต้องทนทูซี่ใช้งานมาร์กซิยาลเป็นกองหน้าตัวเป้า ดังนั้นการหาหัวหอกที่แท้จริงมาเสริมทัพน่าจะเป็นการทำให้ทีมมีความพัฒนาขึ้นดียิ่งขึ้นไปมากกว่านะครับโอ้โห